ศิลปินท่านหนึ่งนะค
เรานี่จะ
ครับศิลปินท่านหนึ่งครับ
ะ
เป็นไงบ้างผู้บริหารด้วยเป็นศิลปินในตัวไปเลย
เออพอมา เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างในตัว
ครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายดีครับกับการที่เรามาเปิดค่ายบริหารตัวเองก็รู้สึกว่ามี
ตอนนี้
part ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าที่ต้อง handle แต่ก็สนุกดีครับสนุก
แต่เป็นปีที่เติร์ดทำหลายอย่างมากเลยนะอ่ะโอเค
เออ
มาเป็นศิลปินเดี่ยว ทั้งหนังทั้ง
เออมีหนังมีหนังด้วยมีผลงานออกมาได้
ทำเยอะมากเลยนะปีเนี้ย
ครับ
ต่อเนื่องมาก
คือปีนี้ตั้งใจที่จะรับงานแบบให้มันเยอะขนาดนี้ไหม
อ่าจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่เหมือนเราอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างดูให้ได้มากที่สุดครับก็ไม่ทำตอนนี้ทำตอนไหน
สายตาเติร์ดมานี่มานี่มานี่กล้องไปเอียงละเอียงข้างละเอียงข้าง
จริงเลย
ไม่คือแบบพอพอเราทำงานมาเยอะใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอออายุเราเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้
แล้วมาเนี่ย
คือตอนนี้คือการรับงานของเติร์ดคือแบ่ง part เป็นยังไงอะ
จริงๆถ้า main หลักอะครับก็ยังโฟกัสที่งานเพลงเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพอจะมีช่วงไหนที่มีคิวว่างเนี่ยก็รับแสดงได้ด้วย
อืม พอตอนกลับมาเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะตอนนี้จะเรียกว่าเป็นแบบเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วมันเป็นยังไงอะความรู้สึกเพราะว่าได้ใช้ชีวิตการเป็นศิลปินเดี่ยวมาพักนึงแล้ว
ครับ ก็
มันได้ตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมันค่อนข้างยากเลยครับแต่อาจจะไม่ใช่ใน part ที่แบบเออเราต้องมาร้องเพลงคนเดียวนะแต่ว่าเป็น
เออเออ
part ที่แบบเราต้อง คิดงานคิดว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้เราอยากวาง concept ยังไงเราใช้ production ทีมไหนเราอยากได้ทีมทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ยมันต้องแบบมีหลายๆอย่างมากๆที่เราต้องคิดควบคู่ไปด้วยก็ท้าทายใน ด้านความคิดครับความคิด
เพราะเป็นการตัดสินใจของเติร์ดทั้งหมดไหมมันถูกไหมเพราะตอนนี้คือถ้าจะทำอะไรแปลว่าทุกอย่างคือการตัดสินใจของเราทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ คือสมัยก่อนพอเราอยู่ค่ายเพลงเนาะเราก็อาจจะมีแบบเฮ้ยพี่ครับผมอยากได้ประอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะไปเคาะให้แล้วก็ติดต่อทุกอย่างตึ๊บๆๆเสร็จสรรพแต่อันนี้คือเราต้องอยู่ใน
อืม
part นี้เลยตั้งแต่ต้นสุดยัน part สุดท้ายจนจบออกมาเป็นผลงานเลย
อืมแต่คุณก็ยังใช้ชีวิตสามคนอยู่
ใช่ครับยังใช้ชีวิตสามคนอยู่ครับ
ยังยังงงว่าเออเออ
ยังเหมือนว่าไม่ได้แยกจากกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมคือตอนนี้ก็คือยังยังแบบโคจรมาเจอกันอยู่บ่อยๆ
โคจรเจอกันครับเมื่อวานผมก็เพิ่งเจอเพื่อนๆไปเองครับ
เออเพราะว่าเหมือนเพิ่งโชว์กันในนามของแอนดี้ไป
ใช่ครับ
ซึ่งแฟนๆเขาว่ายังไงบ้าง
จริงๆแฟนๆก็น่าจะคิดถึงนะเพราะว่าผมก็คิดถึงเหมือนกันกับการแบบได้มีบรรยากาศเนาะการแบบร้องเพลงด้วยกันสามคนอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเรารักด้วยแหละแล้วเราก็แบบดีใจทุกครั้งที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นเจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันเราก็ได้เจอแฟนๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นความสุขอะครับใช่
อืมซึ่งคุยกันไหมคะว่าโอเคถ้าสมมติเราไปทำหน้าที่ของแต่ละคนกันเรียบร้อยแล้วจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆคุยกันตลอดนะครับเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพอเราแต่แต่ละคนต่างก็ทำบริษัทของตัวเองใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเรายังคุยกันตลอดครับเรายังมี group ไลน์ ที่ active ตลอดเวลาก็คือคุยกันทุกวัน
อื
แบบสร้างโปรเจกต์พิเศษสักหน่อยนึง
ฝึกฝึกเออร่วม
เออมี
อะไรอย่างเงี้ย
กันถ้าถามบริษัทอะไรเงี้ย
ไหมอ่ะ
จริงๆถ้า
โอ้
เออน่าจะลดนะสามบริษัท
แล้วชื่อบริษัทคือสามแบบพวกสองคนคือ
โอ้ คือชื่อยาวจนแบบเขียนแล้วแบบต้องมีบรรทัดที่สอง
ไม่กำลังแบบว่า เอ๊ะ สามคน
เออ
จริงๆ ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ยินดีครับ ยินดีมากๆ แต่ว่าทุกวันนี้ก็จริงๆ ก็มีร่วมงานกันเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อย่างล่าสุด เอ็ม วี เพลง Us ของแจ็คกี้เพิ่งปล่อยไปพวกผมก็ไปโผล่แบบไปเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ พี่ขอแอบถามแซวเลยได้ไหมอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันในแบบ TikTok อะไรอย่างเงี้ย เออเขาแซวว่าแบบว่าปอร์เช่พออยู่กับเพื่อนจะเป็นอีกแบบพออยู่กับอีกคนนึงจะเป็นอีกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆ
เราสัมผัสได้ไหมเราสัมผัสได้ไหม
คุณปอเช่อะเขาจะมี
คุณบอเช่คุณบอเช่
คุณปอเช่เรียกว่าคุณปอเช่แล้วกัน
อ่ะ
เขาจะมีหลายโหมดครับอย่างผมเองที่แบบเป็นเพื่อนเช่มาตั้งแต่สิบกว่าขวบอย่างเงี้ย เวลาอยู่หน้างานกับหลังงานเขาก็จะเป็นคนละ personality กันเหมือนกันซึ่งอันนั้นอะผมพูดดีไม่ได้ไงเพราะเพื่อนผมดุ
ไม่เพราะว่าพี่เห็นเวลาพวกเธอลงถ่ายลงแล้วถ่ายแบบว่าเต้นกันเติร์ดแจ็คกี้เต้นกันอ่ะเขาไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เออ
จริงๆเขาเขาเต้นได้ครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเราจะต้องหา คอนเทนต์ที่เขารู้สึกว่าเขาชอบด้วยละกันอืม
เออเออเพราะว่าไอเองเขาก็มีการแซวเหมือนกัน <laughs> มีไหมมีแซวเขาไหม
จริงๆอ่ะผมยังสามารถชวนปอร์เช่ได้อยู่นะครับแต่ว่าแค่ต้องเลือกเพลงเท่ๆให้เขาแค่นั้นเองฮะ
อ่าคือเราเราข่มไอเลยว่า
แล้วผมว่าคุณน่ะอาจจะแบบเลือกอันที่ไม่ถูกใจหรือเปล่า
อ่า แล้วเวลาที่เขาเห็นเขาคลิปคลิปที่เขาไปเต้นกับมาเบลแล้วเขาเต้นแบบไม่ไม่ต้อง keep cool แบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรายังไง
เนี่ย ความรู้สึกคือเมื่อไหร่จะมาเต้นกับผมแบบนั้นบ้าง
อ่ะเราก็เป็นไอแล้วล่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะแต่ว่าไม่ได้น้อยใจไงก็แบบอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว part นั้นคุณทำเลยเดี๋ยว part เท่ๆเดี๋ยวผมชวนเอง
อ่าแต่มีนะเมื่อกี้คือแบบว่า อยากให้เพื่อนเต้นแบบนั้นกับเราบ้างเนี่ย
จริงๆถ้าเต้นได้ก็ดีครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบคอนเทนต์แบบน่ารักน่ารักไงฮะ
อ่า
ตอนนี้ก็เลยคนที่โดนตำแหน่งนั้นก็คืออุ้ยขอโทษครับเป็นแจ็คกี้ครับ
เออ
ใช่เราจะแบ่งพักอ่ะคอนเทนต์น่ารักอ่ะแจ็คกี้คอนเทนต์เท่อ่ะปอร์เช่ละกัน
คือก็เลยต้องถ่ายกับ อ๋อแต่ว่าคือยังทำแบบมีคอนเทนต์ด้วยกันอยู่เรื่อย
ใช่มีมีเรื่อยๆครับเจอกันเรื่อยๆครับอย่างถ้าไม่ได้ทำงานก็มีนัดกันไปแบบเล่นฟิตเนสบ้างหรือว่าปอร์เช่เขาชวนผมไปตีแบดสองอาทิตย์แล้วแต่ว่าผมไม่ว่าง <laughs> ก็เลยไม่ได้ไป
เพราะผมไม่ตีกอล์ฟ
ใช่ครับผมไปตีกอล์ฟ
ๆเราลองไหมเราลองแบบเออเราชวนแบบเอ้ยเช่มาตีกอล์ฟด้วย
เออเราเราเรา ชวนเขา เขากับเราอะไรเงี้ย
ผมเคยชวนแล้วครับแต่ว่าปอร์เช่เขาบอกว่ามันเป็นกีฬาที่ปวดหลังนะครับ
แหม
ผมก็เลยบอกว่าเออแบดก็ปวดเข่าเหมือนกันละ
เออ
เออก็คือแบบว่าแปลว่าจริงๆสองคนสามคนไม่ได้มีไลฟ์สไตล์คล้ายกันขนาดนั้น
จริงๆมีไลฟ์สไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คล้ายกันขนาดนั้นแต่ว่าเรามี passion เหมือนกันแค่นั้นเองว่าแบบพอมันเป็นด้านการทำเพลงหรือด้านการทำงานเราก็จะคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ชีวิตส่วนตัวแต่ละคนก็จะมี activity ไม่เหมือนกันอย่างปอร์เช่ก็อ่ะ healthy หน่อยส่วนแจ็คกี้ก็เป็น ซี อี โอ ก็ต้องแบบทำงานทั้งวันประชุมทุกคืนอะไรเงี้ยก็จะอาจจะอาจจะไลฟ์สไตล์คนละแบบแต่ผมก็จะ แยกร่างสองร่าง เพราะว่าผมเป็น <laughs> จุดกึ่งกลางนี่อ่ะเจอแจ็คกี้ด้วยเจอปอร์เช่ด้วย
เออ แต่ตอนนี้ก็คือแบบยัง happy กับการ
happy ครับ happy
ซิง ซิงเกิลที่แรกที่ปล่อยออกมา
เมื่อกี้
มันทำงานมาสักพักแล้ว
ได้โชว์
ครับ
ซิงเกิลที่สองจะยังไงอีกต่อครับเออ
ซิงเกิลที่สองอะครับจริงๆมีเตรียมไว้แล้วครับแต่ว่าอาจจะหา timing ที่เหมาะนิดหนึ่ง
อ่า
มันจะ
พอพอมันจะเห็นภายในปีนี้ไหม
อาจจะในปีนี้ครับจริงๆผมเริ่มทำอ่ะสองสามสี่จริงๆเริ่มติดต่อไปแล้วบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังก็ยังครับอาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง
แปลว่าจริงๆคือมีการวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้อยากปล่อยเท่าไหร่
ใช่ครับคือพอเราเป็นศิลปินเดี่ยวเราก็อยากมีเพลงร้องเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะเตรียมตัวไว้เนิ่นๆแต่ว่าอาจจะอยู่ที่
อ่าอ่าอ่า
timing ปล่อยว่าเราอยากจะปล่อยเพลงไหนในช่วงไหนอะไรอย่างงี้มากกว่า
ตอนนี้คือทำไว้กี่เพลงคะที่ที่ที่มีแต่มีไว้เป็นคลังข้อมูลเลย
จริงๆที่คลังที่พร้อมปล่อยแล้วเอ้ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมปล่อย
เอาละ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 
เราที่จะหยิบมาทำได้
นี่คือผมอะเป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้
เอาเอา
เอาละ
หยุดแน่หยุดแน่
อ่ะครั้งที่มีโอกาสจะปล่อยเออเตรียมไว้
ครั้งที่มีโอกาสจะปล่อยตอนนี้ก็มีอ่าสักสองละกันแต่ว่า
อ่า
อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดี
มีมีอยากที่จะทำเป็นแบบเป็น อี พีอัลบั้มหรืออัลบั้มเลยไหมคะ
อีพีอัลบั้ม
จริงๆอ่ะคือพอผมอยู่กับคลุกคลีกับการเป็นศิลปินมานานอ่ะผมอะอยากปล่อยแบบหนึ่งเพลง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 มากกว่า
เรื่อยๆไม่ไม่ไม่รวมเป็น
ใช่
อี พี อัลบั้ม
ใช่แต่อาจจะรวมตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะปล่อยเป็น
ท้ายเลยทีเดียว
sequence ทีละเพลง
เออ
อ่า
เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นกว่า
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอซิงเกิลที่สอง
สองนะ
ใช่ครับ
นี่เดือนตุลาแล้วนะ
เออเหลือสองเดือนเองนะพี่การธันวา
เออ
โอ้
มันตุลาพฤศจิกาธันวาเหลือ
เอ่อ
ธันวา
สามเดือน
ไม่รับปากแล้วกันนะครับว่าจะ
เอา
เอาไม่รับปาก
ทันไหม
เอาเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยน่าจะไป
แล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนแล้ว ภายในปีนี้
น่าจะปีนี้นะคะ
ทุกคนลืมลืมที่ผมพูดเมื่อกี้ไปนะ
เออ
เรากำลังเอ๊ะเพลงเพลง
ไลฟ์อยู่เหรอครับว้ายตายแล้ว
ไม่เพราะเมื่อกี้บอกว่าเออเราว่าเพลงแรกมันเพิ่งปล่อย
เออ
ว่าเพลงที่สองปล่อยโอ้โหก็น่าจะ
น่าจะแบบอยู่อยู่อยู่ในอยู่ในแผนที่วางไว้แล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ยเพลงแรกก็ปล่อยเดือนเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วนะเอาเว้นแป๊บหนึ่งแล้วกัน
เออ
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าจะปล่อยเดือนแบบให้ทันปีนี้เหลือเวลาอีกสั้นมากเลย
เหลือเวลาแป๊บเดียวเองครับทุกคนผมไม่รับปากนะครับ
เอาไม่รับปากแล้วเหรอเมื่อกี้ยังบอก
เอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นเมื่อนั้น
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ